ก็ โอ้หนนอะไรนะ
จุดชมดอกไม้แต่ไม่มีดอกไม้ ไร่มอรี่ ทุ่งกังหันลมนะครับ กันชาแนลเกิดไม่ทันครับ รูปฝ่ามือนะครับ ฝ่ามือหงาย บริเวณทุ่งกังหันลม สวัสดีครับวันนี้ผมกันชาแนลอยู่ที่บริเวณทุ่งกังหันลม เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จุดนี้จุดชมดอกไม้แต่ไม่มีดอกไม้ ต่อไปเป็นไร่องุ่น
มีแรงหมดใช่ไหม
อันนี้ไร่องุ่น
ลงนี้แล้วก็กลับ
ถือปืนลงรถนะครับท่านที่มารถคันสีแดงลงได้ที่นี่เลยครับลงมาหน้าไม้นะครับ ยิงหน้าไม้นะครับชุดละยี่สิบบาทครับ
จุดที่สอง
มีห้าดอกเลย แล้วก็ นั่งรถไม้นะเราไม่จำกัดเวลากลับเมื่อไรกับ รถคันไหนก็ได้นะครับ
อ่าลงกันเข้าไป
ถ่าย
เออ
จุดนี้จุดที่สอง ทุ่งกังหันลมนะครับ จุดที่สอง ทุ่งกังหันลมเขาค้อนะครับ วันนี้กันชาแนล เดินทางมาแก้ตัวอีกครั้ง จุดนี้นะครับ หันหน้ามา อืม จุดนี้เป็นจุด ขึ้นชมกังหันลม เป็นรูปฝ่ามือนะครับ ฝ่ามือหงาย เราก็จะมองเห็นกังหัน ทุ่งกังหันลมเขาค้อ อยู่ด้านหลังนะครับ อยู่ด้านหลัง
มามามาหวาดเสียวอยู่ ยังเสียวอยู่
ครับตอนนั้นแหละ
เขาเขาอยากเขาอยากให้ไทยอยู่หม้องใดเขาเอาคือสิ
ไอตอนนี้เป็นการสาธิตของเล่น มักเดิงดัง
การละเล่นพื้นบ้านที่สาธิตให้ลูกหลานรุ่นนี้คนก็นั่งอยู่สอง
กันชาแนลเกิดไม่ทันครับ
ก่อนมันต้องนั่งสองข้างโอ้ดูแม่
จุดขายของสินค้าชุมชนนะครับ สนใจเลือกซื้อเรื่องหาได้นะครับไม่จ่ายเงินไม่ว่าแต่ก่อนให้ ตรงจุดนี้เป็นจุด ชิงช้ายูนานนะครับ ตรงนี้ชิงช้ายูนาน เราจะเดินมา ตรงบริเวณ ที่ป่าชุมชนนะครับ ตรงจุดบริเวณนี้ จุดชมวิว หนาวนี้ที่ป่าชุมชน กับด้านนี้นะครับ บริเวณทุ่งกังหันลมเขาค้อนะครับ
เรามาที่เดิม เรามาทางเก่า
ต่อไปเราก็จะไปจุดที่สี่
ใช่ไหมทีนี้เราก็จะไป
จุดที่สาม
กังหัน
ต้นเฟิร์นสวย ครับจุดที่สามนะครับ ไร่มอรี่ ทุ่งกังหันลมนะครับ
เราสองสองคนก็ร่วมกัน
ครับ
เหมือนว่าเขารอเราสองคน
ด้านนี้เป็นกังหันลมครับหลายตัวเลย จุดที่สามนะครับบริเวณทุ่งกังหันลมเขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ เราก็จะออกจากจุดที่สามนะครับ
แปด สอง สี่ แปด
จุดที่สี่คนละยี่สิบบาท ก็จะมีหอคอยขึ้นไปถ่ายรูปชมจุดชมวิว กันชาแนลก็จะเดินขึ้นไปตรง บริเวณตรงนี้นะครับ ก็มีจะมี เครื่องเล่นชิงช้า นะครับ ครับตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณทุ่งกังหันลมนะครับ เขาค้อเพชรบูรณ์ หลังจากก่อนหน้านั้นประมาณ สองสาม เดือนกันชาแนล ได้เดินทางมาแต่ไม่ได้นั่งรถ นำเที่ยว คราวนี้ ได้เข้ามาดูด้านในนะครับ จุดนี้นะครับ ครับด้านใต้ของบริเวณ หอชมวิวนะครับ ครับจุดนี้จุดหนึ่งครับ บริเวณทุ่งกังหันลม เขาค้อเพชรบูรณ์นะครับ ผมก็จะเดินขึ้นบริเวณ จุดชมวิวนะครับ จุดนี้นะครับ ครับจุดนี้เป็นจุดอีก ชั้นแรกนะครับ จะเห็นวิวทิวทัศน์บริเวณเขาค้อไปรอบๆ บริเวณนะครับ มีเครื่องเล่นมีชิงช้า จุดนี้อีกจุดหนึ่งครับ ผมก็จะเดินขึ้นอีก ครับจุดนี้ครับ
สีแดงเลยค่ะ ขึ้นรถเลยค่ะ ใช่ค่ะคันนั้นแหละค่ะ ค่ะ ขึ้นเลย แล้วอีกสักครู่หนึ่งรถรางของเราก็จะออกแล้วนะคะ รถรางของเราจะพาท่านไปเที่ยวสวนดอกไม้และ
ครับด้านนี้เห็น กังหันลมนะครับ
ค่ะในแต่ละจุดที่รถรางพาไปจอดนั้นนะคะ เราจะไม่จำกัดเวลาให้ท่านนะคะ ท่านสามารถเดินเล่นเดินชมวิวชมบรรยากาศหรือจะร่วมกิจกรรมด้านบนได้อย่างสบายใจโดยที่ท่านไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ว่าจะไม่ทันรถนะคะ วันนี้รถรางของเราจะวิ่งวนตลอดทั้งวันค่ะท่านสามารถนั่งขนานกลับมาในจุดเดิมก็ได้วิวที่สามารถมองเห็นเสากังหันลม
รอบทิศนะครับ
ครบ ยี่สิบสี่ต้นในแนวเดียวกันได้อย่างสวยงามนั้นก็จะอยู่ด้านบนทั้งหมดนะคะ
กังหันลมยี่สิบสี่ต้นนะครับ
ระยะทางไปกลับหนึ่งกิโลเมตรค่ะราคาบัตรเพียงท่านละหกสิบบาทเท่านั้นเป็นราคาบัตรไปกลับนะคะ สำหรับเด็กตั้งแต่อายุหนึ่งถึงสิบปีนั่งฟรีค่ะค่ะพี่ซื้อตั๋วแล้วขึ้นรถเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งรถรางของเราก็จะออก
สำหรับคลิปนี้ผมกันชาแนล ขอบคุณมากฝากกดไลค์กดติดตามผมกันชาแนล สวัสดีครับ